อืมอืมหูฝนชอบแน่แสบไส้มันนัวอร่อยเลยดี
สวัสดีค่ะรีจอยแจ๊ะแจ๊ะค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ก็เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Cheetarchannel นะคะ วันนี้อยู่กรุงเทพค่ะ แล้วก็นัดน้องๆวันนี้เราจะไปนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะกันนะจ๊ะทุกคนส้มตำน้องรีจ๊อยส์โจ๊ะโจ๊ะนั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาอยู่หน้าทางเข้าแล้วแหละมานั่งรอน้องก่อนนี้สั่งน้ำผลไม้รอก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวรอน้องๆมาโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยนะจ๊ะตอนนี้อยู่ร้านน้องรีจอยส้มตำโจโจแล้วก็ไม่กล้าเสียงดังอะ กำลังคิดอยู่จะเดินเข้าไปหาเขายังไงดีวะ แต่คนเยอะมากนะคนเต็มร้านเลยเมื่อกี้เราสั่งไปเยอะเหมือนกันนะสั่งไปหลายอย่างมากอะน่าจะเกินสิบอะเกือบสิบอย่างนะที่เราสั่งไปอะหิวแล้วดูออก
ได้คิวที่เท่าไหร่เจ้เรา
สิบสองเรามาถึงตอนกี่โมงอะสามโมงปะประมาณสามโมงอะที่เราถึงเขาแนะนำว่าให้มาก่อนให้มาสักบ่ายสองบ่ายสองครึ่งน่าจะได้เร็วกว่านี้นี่มาบ่ายสามก็ได้คิวที่สิบสองนะจ๊ะวันธรรมดาคนก็ยังเยอะอยู่มาลุ้นกันว่ามันจะเผ็ดแค่ไหนนะแต่เห็นสาดพริกเข้าไปเมื่อกี้ก็แสบไส้รอแล้วเนี่ยนมเนมก็ไม่ได้พกมานะจะปวดท้องไหมวะ
เออลืมลืมซื้อนมเนาะ
เออเดี๋ยวไปรอดูส้มตำโจโจมาแล้ว อันนี้คือตำซั่วซั่วปูปลาร้าคือเห็นสีปะตายปะให้ทาย มือสั่นอะ
เสียงสั่นด้วย
อืมอืมหูฝนชอบแน่หูรสชาติอร่อยมากเผ็ดแต่อร่อย อร่อยแบบเผ็ดนัวหอมปลาร้าแบบเค็มๆ
ใช่ป่ะ
อันนี้หอยอ๋อนี่ไงยำอืม
เออยำหอยนางรม หอยนางรม
นี่ทุกคนดู กรอบๆจ้า นี่หอยนางรมนะ
นี่ไหม
อืม
ดีป่ะ
ดีมาก คือมัน มันนัว อร่อยเลย ดีกินคำแรก อืมดีมาก หอยนะ อย่างนี้หอย หอยสดไม่เหนียว สดแล้วก็ไม่เหม็นโคลนไม่เหม็นเลนอะปกติกินพวกนี้มันจะเหม็นโคลนเฮ้ยของเขาดีนะเอาจริง ของเขาดีมาก ขอชิมคอหมูย่างก่อนมาเพชรลองมาชิมคอหมูย่างเนื้อแบบชุ่มๆอะ เอาคอหมูย่างจิ้มนิดนึง อืม
ดีไหม
คอหมูย่างอร่อยมากหืมคอหมูย่างดีปีกไก่
อืม
คือเขาบอกว่าเด็ดต้องลองอันนี้กินแล้วนะ
แห้งๆอุ้ยดึงกระดูกออกเลย
อืม
ดีป่ะ
หมุน มันเป็นมันเป็นความไหม้แบบเค็มๆนัวๆหอมๆอ่ะโคตรอร่อยหืมปีกไก่เด็ดบอกเลยมาต้องสั่งอ่ะปีกไก่อ่ะโอเคเดี๋ยวชิมต้มซุปเปอร์กันทุกคนชิมทั้งพริกอย่างนี้เลยแล้วกัน
เป็นไง เป็นตาแซ่บ
เห็นน้ำตาไหมคือมันแซ่บมากโหนัวคือร้านอยู่ใกล้บ้านเว้ยไม่ต้องแปลกใจเลยนะพี่คิดว่าพี่น่าจะต้อง
ปุด สั่งมากินเรื่อย
ไม่ก็เนี่ยนั่งรถมากิน <laughs> กินทุกวันแน่เลยอะอร่อยว่ะอันนี้ไส้ย่าง
น่าจะเลย
ไส้ย่างถ้าถ้าแบบย่างใหม่ๆน่าจะนัวกว่านี้
ๆแห้งหนึ่งใช่ไหม
อืมถ้ามันเนื้อๆมันตอบตามความจริงนะทุกคนแต่ว่าเด็ดขอลองตำอันนี้หน่อยดิ
กุ้งไหลบัว
ตำกุ้งสดตำกุ้งสดนะ มา
ชิมชิม
เห็นกุ้งไหมน่ะเห็นแต่พริก ชิมไหมนะ
ดีไหม
ดีมาก สดมาก
ดูสีสิอืม
มาง่ายมากเลยนะร้านลุงอยู่พหลโยธิน สามสิบเจ็ดทับหนึ่งจริงๆลง บี ที เอส รัชโยธินเดินมาทางเมเจอร์อะเดินใต้ บี ที เอส มาเข้ามาก็หาแบบง่ายๆเลยเพราะว่าร้านลุงแบบเขาจะมีป้ายบอกไว้เลยว่าให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยมาง่ายข้าวเหนียวของเราคือหมดถุงไปแล้วจ้ะทุกคนค่ะอันนี้พี่จอยนะคะ
เหนียว
สวัสดีค่ะรีจอยแจ๊ะแจ๊ะค่ะคุณพ่อโจโจค่ะ
เจ้าของ คุณพ่อโจโจคุณลูกแจ๊ะแจ๊ะนะจ๊ะอร่อยมากเลยอ่ะ
แซ่บบอ
แซ่บมากแซ่บอีหลีแซ่บเวอร์จริงๆเดี๋ยวเข้าไปหาลุงแล้วจะพูดว่าลุงคะโจโจ เราใส่เราใส่ soft ไงทุกคนเราใส่ soft เราไม่แน่ใจว่าเราจะโจ๊ะดังในขนาดนั้นไหมข้างในขอแอบอิงแนบชิดหน่อยอร่อย
เจ๊ต้องโจ๊ะช่วยแล้วเปล่า
โจ๊ะเบาๆได้ไหมอ่ะอร่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวจะกลับแล้วนะ ใช่จะกลับแล้วอร่อยมาก
มันเหมือนหน้าเจ๊เลย
อร่อยนัวนัวสุดแซ่บมากค่ะสั่งกลับบ้านด้วยพริกเยอะมากเลยทุกคนนี่ดูพริกนะ เดี๋ยวเขี่ยเขี่ยนี้ออกให้หน่อย หอมมากนี่อ่ะทุกคนดูปลาร้านะจ๊ะนี่นัวนัวคุณลุงสุดหล่อคุณลุงโจ๊ะโจ๊ะ
เยอะเยอะ
นี่นะคะเราอยู่กับคุณลุงแล้วนะคะไก่ก็อร่อยมากสรุปเราสั่งไก่กลับบ้านกับเจ็ดไม้อ่ะโอเควันนี้ก็ขอบคุณนะคะ อร่อยมากเอาไว้เดี๋ยวเจอ
สวัสดีครับ อร่อยไหมครับเยอะเยอะหนึ่งสองสามเยอะเยอะมึงสั่งไม่เผ็ดก็ได้เก่าสองเม็ดก็ได้เก่าเม็ดเดียวก็ได้เก่าเยอะเยอะขอบคุณมากนะครับสนุกสนานครับขอบคุณมากครับ
โอเคเวลาทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายด้านหน้าตรงโซนย่างกันบ้างนะจ๊ะไปโอเคทุกคนอันนี้เดี๋ยวไปดูโซนด้านหน้าเป็นโซนย่างนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งจะเป็นย่างต่างๆนานาแล้วคุณป้าสุดสวยขออนุญาตถ่ายนะคะ คุณป้าสุดสวยเขากำลังหั่นคอหมูเลยจ้ะเบื้องหลังความอร่อยนะจ๊ะ
เยอะมาก
นัว อันนี้เป็นโซนใหม่ของร้านน้องรีจ๊อยส้มตำโจ๊ะโจ๊ะอยู่พหลโยธิน สามสิบเจ็ดทับหนึ่งนะคะ ถ้าใครเข้ามาก็มาได้เลย เดี๋ยวก็จะแปะ location ไว้ให้ใต้คลิปนะจ๊ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นคนที่มารอนะ คนคนมารอเยอะมากๆเลยอ่ะ เรามาบ่ายสามใช่ไหมกว่าจะได้กินตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วจ้ะ คิวก็ยังเยอะอยู่นะจ๊ะ ไม่รู้ว่าปิดกี่โมงเพราะเขาบอกแล้วว่าหมดก็คือปิดอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ โอเค ถ้าไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามมาด้วยนะคะ ว่าต้าจะไปรีวิวที่ไหนไปทานที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วบาย